มันอยู่ในพื้นที่ป่าเขาใช่ไหม แล้วเนี่ยมันเป็นอบต.ที่หรูหราหมาเห่า แล้วแถวนี้มีพื้นที่หรูหรา แล้วก็มีวัดที่หรูหรามากกว่าปกตินะคะ เนี่ยนะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลนะคะ ส่งเสริมสุขภาพตำบลนะ ที่เหมือนท่านสื่อจิตมาว่ามันรักษาให้กับคนต่างด้าวด้วยที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายนะ ก็ต้องลองมาตรวจสอบดูนะ โบราณสถานบ้าน หัวเขา โบราณสถาน แล้วทำไมมันถึงถูกปล่อยรกร้างขนาดนี้เนี่ย ตายแล้วไหนอะโบราณสถาน ประมาณมาทำนะ เนี่ยหรูหราหมาเห่านะ ย่านนี้น่าเป็นย่านชุมชนค่ะของ คนต่างด้าวต่างชาติค่ะนะคะ ที่มา บุกแล้วทำลายป่าเรา แล้วก็มีการเนี่ยมีที่นะคะ รักษาอนามัยอะไรกันเป็นอย่างดี แล้วก็ตัดถนนดึงไฟฟ้านะคะ อะไรมาให้ แล้วก็ได้รับการคุ้มครองกับกระทรวงมหาดไทยนะคะ คือครบวงจรนะคะ ที่มันเข้ามาเนี่ยทำร้ายนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ เนี่ยมาตัดไม้บ้านเรานะ มาจับสัตว์ป่าเราขายนะคะ แล้วก็เนี่ยมาสวมรอยค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ แทนคนไทย แล้วก็มาสร้างวัดทำวัด มีพระปลอมอะไรปลอมมอมเมานะคะ เอ่อ คนไทยเข้าไปอีกนะ เนี่ยแล้วมีร่องรอยการตัดไม้ค่ะ ชัดเจน ตัดต้นไม้นะคะ ที่ เราปลูกไว้ พระราชาท่านปลูกไว้นะ ท่านทรงให้ปลูกไว้อะ แล้วพอพวกมันเนี่ยเปิดเมืองเข้ามาแล้วมันก็มาตัดกัน มีอำนาจมันก็เข้ามาตัด สร้างชุมชนนะ ให้ชาวต่างด้าวอยู่แล้วก็ ยึดที่ทำกินนะคะ ของเขตอุทยานธรรมชาติป่าไม้อะไรต่างๆเนี่ยให้กับชาวต่างด้าวเนี่ยได้มาทำพืชเศรษฐกิจนะคะ ขายส่งออกของพวกมันแล้วก็หล่อเลี้ยงพวกมันเนี่ย เป็นหน้าที่ ทำงานรถพ่วงรถอะไรพวกนี้รถเกี่ยวกับขนส่งนะคะ ได้ถ่ายไว้นะคะ เป็นที่นะคะ เป็นทางซ้ายเป็นคลองที่ไม่ได้รับการดูแลนะคะ แล้วก็ถ่ายวัดนี้ไว้ค่ะวัดไซนะ อืม ก็มันส่วนใหญ่ก็วัดเพี้ยนๆอะไรทั้งหลายนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูทางซ้ายนะ เนี่ย นะคะ เนี่ยจัดการที่น้ำนะ อย่างนี้นะ นี่เอ่อสื่อว่าเป็นเป็นคลองขุดนะคะ คลองที่พระราชาขุดนั่นแหละนะในอดีตนะคะ แล้วก็ดูแลโดยนักการเมืองเนี่ยนะอืม มันก็เลยจะมีสภาพประมาณนี้ นะคะ เมื่อกี้มีสว่างลกเลอะเลอะเทอะลกยิ่งกว่านี้อีกนะคะเนี่ย หน้าที่ของ กรมชลประทานนะคะ ข้าราชการนั่นแหละ แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ดูแลด้านเกี่ยวกับด้านการเกษตรทั้งหลาย เมื่อกี้มีข้าวมีมันแล้วก็มีไร่อ้อยด้วยนะคะ ที่เดิมตรงนี้มันเป็นน่าจะเป็นที่นามาก่อนนะตอนนี้ถูกเอามาปลูกอ้อยเพราะว่าสังเกตจากต้นมะพร้าวกับต้นตาลนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นคลองนะคะคลองขุดค่ะ ที่มันตันรกร้างนะคะมัน ไม่รับการใส่ใจดูแลไม่เข้าใจว่ามันเอางบประมาณเนี่ยมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยนะมาขุดลอกคูคลองไม่เห็นว่ามันมีการขุดลอกคูคลองเลยมีแต่ทำประโยชน์นะคะเพื่อเอื้อให้กับ ชาวต่างชาตินะคะที่ยัดเงินใต้โต๊ะให้มันมาเนี่ยตั้งรกรากนะคะถากถางสมบัติชาติยึดครองสถานที่ราชการอุทยานแห่งชาตินะคะมาใช้ทำเนี่ยค่ะนะคะ ปลูกข้าวนะคะอ้อยทุเรียนนะคะมันสำปะหลังนะคะ เพื่อที่มันจะส่งออกกันในอนาคตเนี่ยแหละแต่นี่ยังไม่เจอพื้นที่กรีดยางนะยังไม่รู้จะไปเจอเมื่อที่ไหนเมื่อไหร่นะคะแต่มันคงจะต้องมีแน่ๆแต่มันคือที่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอ้โหสิ่งที่มันสร้างภาพแล้วมันมาทำเบื้องหลังเนี่ย ชั่วร้ายเลวร้ายมากนะเสียหายต่อประเทศชาติแล้วก็คนไทยมากๆเลยนะที่จะต้องถูกพวกมันเอารัดเอาเปรียบเนี่ยนะแล้วเมื่อกี้ก็คุยเป็นแบบเจ้าของรีสอร์ทตรงข้างบึงฉวากเนี่ยแหละค่ะเขา คุยคุยไปรู้เลยนะคะเพิ่งเป็นมือใหม่ที่มาหัดปลูกข้าวทำนานะเพิ่งเกี่ยวไปรอบแรกนะคะแล้วเพิ่งมาอยู่นะคะแล้วก็ เอ่อปลูกมะม่วงนะคะกิ่งตออะไรต้นเล็กๆอะไรอย่างนี้อยู่เนาะก็มาบอกมาเอามาวางขายแบบปลอดสารพิษอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออแล้วก็เขาก็หลุดมาว่าฉีดครั้งเดียวอะเดี๋ยวเราก็เราฟังเราก็คุยไปเรื่อยๆอะว่าจะยังไงนะแล้วก็ก็ เอ่อ บอกตรงเนี้ยนะมันอยู่ตรงเนี้ยนะมันไม่ท่วมนะคะเออมันเป็นภาคกลางอะเนาะเพราะว่าเขาแบบหน้าน้ำเว้ยหน้าน้ำหน้าฝนมามันท่วมหนักเขาทำอะไรไม่ได้ที่ลูกเสือไร่นามันพังแล้วอยู่ไม่ได้ ก็คือมันมาจากบนภูเขาไง เออมันก็ย้ายกันมาไงที่เหมือนแอมบอกอ่ะมันตัดถางถางกันสะโกนแล้วมาตั้งรกรากทำกินพวกนี้มันทำหาอะไรกันไม่เป็นค้ามาจากพม่าอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยถมที่ตัดต้นไม้นะคะแล้ว ตัดต้นไม้หมดแล้วทำอะไรอ่ะมันแล้วมาทำกินตั้งรกรากอยู่ประเทศมันอยู่ไม่ได้ทำกินไม่ได้ไง โดนไล่ฆ่าน่ะ มันก็เลยต้องมาทำอย่างนี้แล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาสร้างความเสียหายกับประเทศชาติเรานะ คือถ้ามาแล้วมาทำดีๆเนี่ยเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือใช่ไหมประเทศคนไทยเป็นคนใจดีแต่มันมาแล้วมันทำกันอย่างนี้เนี่ย เนี่ยแล้วก็มันเปลี่ยนจากสภาพเนี่ยนะคะ ทำนาด้วยนะทำไร่อ้อยด้วยงงเหมือนกันมันเอาไร่อ้อยมาทำในพื้นที่ที่มันเหมาะกับการทำนาเนี่ยมันส่อถึงอะไรรู้วะนี่ไงส่อถึงการ ทำไม่เป็นเว้ย มือใหม่ เออต้องใช้คำนี้ส่อการเป็นมือใหม่นะคะ ที่ที่เป็นกระบวนการเนี่ยของทีมงานนะของพวก ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย จีนเทา เป็นนายทุนไงอันนี้มีตังค์เอาก็จ้างมาดิค่ะนะใช่ไหม มีตังค์แล้วก็ต้องมีแรงงานแรงงานอะไรแรงงานต่างด้าวนี่ไงแม่งมีหมดแล้วเนี่ยเจอมาหมดแล้วเนี่ยพม่าลาว กัมพูชาแม่งมีหมดอะ แต่กัมพูชาแม่ง น่าสงสารสุดละ มัน เขาไม่สนับสนุนให้มันอยู่ได้ไงเพราะมันจะต้องถูกเกณฑ์ไปรบ เป็นทหารกัมพูชาเพื่อสร้างสถานการณ์นะคะ เออมันน่าสงสารสุดละนอกนั้นแม่งพม่าลาวแม่งยังอยู่ได้ มันไม่ได้มี ไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสถานการณ์ไง ดังนั้นมึงก็ต้องมาอยู่ช่วยกันนะตัดไม้ทำลายป่าทำมาหากินบนพื้นที่อุทยานบ้านกูเนี่ยนะ อืมเพื่อจะได้จะผลิตสินค้าส่งออกนะ ไปขายให้ให้พวกแม่งมันนะ ในทุนจีนเทามันก็ต้องมีแรงงานพวกนี้ไง แม่งไม่มีอะไรที่เป็นของคนไทยเลยทำร้ายทรัพยากรธรรมชาติไทยทำร้ายสมบัติชาติไทยนะคะแล้วก็มาตัดตอนนะคะการทำงานของคนไทยนะคะ ทั้งหมดนะคะคือเนี่ยข้าวที่มันเกี่ยวกันไปนะคะคือทำร้าย ทำร้ายคนไทยและทำร้ายประเทศชาติทั้งหมดนะคะในสิ่งที่ ไอ้กบฏต่างโต๊ะนะคะทักษิณชินวัตรนะคะโดยที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังชักใยลูกสาวมันนะคะที่เป็นนายกในขณะนี้นะเปิดเมืองนะคะทำการทุจริตคอร์รัปชันนะคะขายชาตินะคะบ้านเมืองนะคะทำร้ายบุกรุกพื้นที่อุทยานโดยการให้การคุ้มครองนะคะด้วยกระทรวงทบวงกรมต่างๆภายใต้อำนาจการนำของนายกรัฐมนตรีลูกสาวมันเป็นผู้เซ็นอนุมัติทุกอย่างนะคะในการโยกย้ายตำแหน่งข้าราชการแล้วก็นำต่างด้าวค่ะมาบุกรุกพื้นที่นะคะถากถางนะคะป่าทำลายสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศนะคะใน บริเวณอุทยานทุกอุทยานในประเทศไทยตอนนี้นะคะโดนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ สร้างสถานการณ์ทำให้มันเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเพราะมันไปลักลอบตัดต้นไม้กันแล้วก็มีการเล่นแร่แปรธาตุกับอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนนะที่พ่อหลวงแม่หลวงนะคะพระราชาพระราชินีของเราได้สร้างเพื่อช่วยเหลือประชาชนในชาติช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำที่พวกมันไปก่อขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เห็นเห็นนะคะนี่นะ ขบวนการของพวกมันจะทำทำนองเนี้ยค่ะตัดค่ะ ตัดไม้นะคะเอาไปทำอะไรไม่รู้อ่านี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ถนนต้องดีไฟดีนะคะ แต่สภาพแวดล้อมแล้วก็ต้นไม้ไม่ดีนะคะเพราะพวกมันจะมาตัดและทำลายสิ่งเหล่านี้กันนะ แล้วก็ประโยชน์ที่มันจะเอื้อก็คือเอื้อกับ สิ่งที่พวกมันไปเปิดเมืองและรับใต้โต๊ะมาเท่านั้นนะคะ ประชาชนคนไทยที่จ่ายภาษีให้กับมันเนี่ยมันไม่สนใจดูแลหรอกค่ะแต่มันเอาภาษีของพวกคุณนะคะมาใช้ขับเคลื่อนในการทำความชั่วร้ายเหล่านี้ค่ะ เอ่อทางไปดอนเจดีย์นะคะ <laughs> เดินทางมาทั้งหมดเพิ่งเจอนะคะนี่ นะในการ ขุดลอกแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะ ที่ได้ทำเอางบประมาณมาทำตรงนี้นะ ต้องมีการทำแบบนี้เว้ย กั้นไว้นะคะไม่ให้น้ำมันไหลแล้วก็ขุดลอกกัน <laughs> มาถ่ายไม่เคยเห็นค่ะ
ตรวจงานนี่ครับ
ไม่เกี่ยว <laughs> ดูเฉยๆค่ะ นะคะแล้วก็ทำ สามชุก กรมชลประทานนะคะก่อสร้าง ตัวบางคลองหลวงจังหวัดชัยนาทนะคะ ไม่เห็น ฝั่งนู้นก็จะเป็น นาข้าวเพราะปกติภาคกลางก็จะทำนากันเป็นส่วนใหญ่แล้วค่ะ อู่ข้าวอู่น้ำอ่ะ ก็มีการตัดไม้บริเวณนี้นะคะ มาทำเป็น เหมือนโรงปูนนะคะ ปูนผสมปูนอะไรสักอย่างนะคะ ก็ถ่ายเอาไว้นะ คอนกรีตสามชุกค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นทางประตูระบายน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่ง ถูกทำถนนอะไรทับเพื่อก็ไม่รู้เนี่ยทางฝั่งโน้นนะคะ มันก็เนี่ยมันทำถนนทับทางระบายน้ำกันไอ้พวกแค่เนี่ย นักการเมืองเนี่ยนะ แล้วมันก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำยังไง มันก็ดึงงบถ้ามันไม่มีปัญหา มันก็จะดึงงบมาแดกกันไม่ได้ไง มันไม่ควรจะมีเลยพวกมันเนี่ยโกดังข้าวขนาดใหญ่นะคะ ที่ชัยนาทนะคะ เอ่อ โรงสีค่ะ โรงสีเพิ่มพูนนะคะ ชัยนาทอ๋อ กำลังลอกของ เพราะมันทำถนนอ่ะทับไปบน คูคลองระบายน้ำเนี่ยนะ เหลือแคบนิดเดียวทำถนนจะกว้างเลยนะ พวกมันเว้ย มันถมปูน ดูความระบายแล้วประมาณ พวกคูคลองอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันทำจริงๆ คือตามหลักเขาไม่ควรจะถมปูน เพราะมันจะได้ขุดลอกอยู่ได้เป็นประจำ และเนี่ยมันเอาปูนมาถมกันนะคะ เออ ดีนะ เนี่ยพวกมึงนี่สร้างความเจริญ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรไงว่าไอ้พวกนี้มันชอบทำอะไรที่มันพิสดารนะ แหล่งโบราณศรีหนองราชวัฒน์อ่ะเขาให้ดูไปดูแหล่งโบราณนะคะ สิ่งที่พวกมันทำทางแยกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกรมทางหลวงชนบทอพสี่ศูนย์สามศูนย์นะคะ อ่ะนะคะ สร้างตรงนี้นะ แต่นี้ก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วค่ะ ก็จะปลูกข้าวเป็นพื้นที่เยอะที่สุดนะ ปลูกข้าว เอ่อ ปลูก อ้อยนะคะ ปลูกมันสำปะหลังบ้างปะปายนะคะ แล้วก็เนี่ยมีการ ชัดเลยค่ะ แม่งมาตัดต้นไม้เนี่ย มีการบุกรุกอะไรบางอย่างค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสถานที่ราชการเป็นโบราณสถานแล้วนะคะ และเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ประดู่ค่ะ พ่อหลวงปลูกนะคะ เป็นต้นไม้ของพ่อนะคะ แล้วมาทำการตัดกันนะคะ เหมือนเดิมละค่ะ ขบวนการเดิมๆค่ะ พวกนี้มันมาเพื่อตัดนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูโบราณสถาน เพราะว่ากบฏเปิดเมืองให้พวกมันมาทำสิ่งนี้อยู่แล้วค่ะเนี่ย ไม่ใช่คนไทยเลยนะ คือ พระราชากูตัดพระราชินีกูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สัตว์กันพวกมึงตัด แล้วพวกมึงก็มาจับสัตว์ขายทรมานสัตว์ด้วย มันกระเผาเออมึงเอาทุกอย่าง คือมันทำมาหาแดกกันไม่เป็นแต่คือมาก็ไม่มีใครมันมาในภายใต้ของคนสีเทาดำไง มันก็ไม่มีใครที่จะมาอบรมสั่งสอนให้มันทำในสิ่งที่ดีไงเพราะพวกนี้มันเหี้ยมันเอามันจะหาตังเข้ากระเป๋ากอบโกยกันให้ได้มากที่สุดอย่างเดียวไม่สนใจว่า ใครจะเดือดร้อนประเทศชาติจะเดือดร้อนเสียหายยังไงมันไม่เคยมีใครสนใจไง ต่างชาติที่ไม่ดีที่มันมาทำอ่ะมันทำที่อื่นไม่ได้มันก็มาหาที่ที่ทำได้แล้วนี่ไงของเรากบฏกบฏเปิดเมืองให้มันมาทำได้แล้วมันมาตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ของพ่อของแม่หลวงของโก แล้วมันมันมาทำกับไม่ดีไม่ร้ายกับอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนของพ่อหลวงแม่หลวงเราสร้างด้วยนะ แล้วมันดึงงบมาทำอะไรสิ่งไม่ดีเนี่ยมันทำร้ายโบราณสถานเราด้วยนะ ทำร้ายอุทยานป่าไม้เราด้วยนะ ที่มันมาโปรโมทว่าการท่องเที่ยวติดอันดับมาดูที่จริงได้เลยนะคะมันสร้างภาพเนี่ย เพื่อจะทำให้คนไทยเนี่ยหลอกลวงแบบให้มอมเมามันด้วยสงครามนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่มันสร้างขึ้นเนี่ยแล้วคนก็จะไม่มาเห็นหรอกความวิบัติที่มันมาสร้างเนี่ยมันจะไม่มีใครตรวจสอบมันไง แล้วมันก็แบบไอ้อะไรอะทำระบบอะไรของมันอยู่เหนือกฎหมายจริงๆ ทำให้ไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายตรวจสอบอะไรได้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยมึงไอ้หน้าเหลี่ยม หน้าเละแล้วมึงอะ เดี๋ยวดูนะมันตัดไม้อะมันตัดต้นไม้สองข้างที่เอ่อเคยพระราชาเราเคยปลูกไว้ค่ะ ท่านสื่อแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่โบราณสถานพวกนี้นะคะท่านจะอนุรักษ์ธรรมชาติให้ปลูกต้นไม้เอาไว้นะคะเป็นต้นไม้พระราชทานที่ท่านปลูกเลยค่ะแล้วก็ อนุรักษ์โบราณสถานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สัตว์ป่าพันธุ์พืชทุกอย่างเอาไว้นะคะแล้วพวกมันก็มาทำลายกันเนี่ยนะ เขาไม่ใช่คนไทยค่ะ แต่เขามาทำแบบนี้ได้เพราะคนไทยที่เป็นกบฏ ให้การ สนับสนุนคุ้มครองเขาอะค่ะให้เขาทำได้เนี่ยอย่างสำเร็จ ชนบทนะคะสพสี่ศูนย์สามสี่นะทำถนนใหม่ขึ้นมาค่ะดีมากด้วยนะ แล้วก็มีการตัดต้นไม้ริมทางค่ะ ดูรู้เลยนะคะว่า เป็นต่างชาติต่างด้าวแหละ ที่ได้รับการคุ้มครองพิเศษจากกระทรวงมหาดไทยนะคะได้รับการรักษาจาก กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วไปดูแหล่งโบราณนะ เพราะว่าไปมากี่แหล่งกี่แหล่งคือ เขาไม่ใช่คนไทยเขาก็จะไม่มาสนใจหรอกแล้วก็ไอ้ข้าราชการชั่วที่เข้าไปมันก็มาเพื่อ กินอะเพื่อแดกอะนะเพื่อแดกหากันเนี่ยนะ อะไรดีที่มันเป็นจริงแท้มันไม่สนใจทำกันหรอก แถวนี้ไม่ต้องเป็นพื้นที่อะไรนะแต่มันก็มาปลูกข้าวปลูกอะไรกันเยอะแยะเลย นะ ก็ตัดต้นไม้ริมทางซึ่ง มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ชาวบ้านพื้นที่เอกชนหรือว่าเป็นพื้นที่ของข้าราชการเพราะว่าถ้าอะไรที่เป็นพื้นที่ของข้าราชการเป็นสมบัติชาติพวกมันก็จะครอบครองไป ให้ทุนนะคะสีเทามาเฟียหรืออะไรพวกนี้นะคะเป็นอันนั้นเป็นนายทุนไงแล้วก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำกันนะคะ ท่านก็ไม่ให้ผ่านนะคะ พวกเนี้ย มาสร้างวัดนี้นะคะ สนับสนุนการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันนะคะ นี่ค่ะดูจากตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเห็นวัดไหนนะหรือว่าที่ไหนนะมีเนี่ยเครื่องเกี่ยวกับการถมปูนนะโม้ปูนพวกเนี้ยมันแสดงถึงมันเป็นพวก กระบวนการทุจริตคอร์รัปชันนะคะลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยค่ะ มันมาสร้างนะคะมันนายทุนอ่ะมันมาสร้างอย่างนี้เลยสร้างวัดเลยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วถ้ามันยังหลอกลวง หากินกันได้อยู่ต่อมันก็อยู่ต่อค่ะ แต่ถ้ามันหากินไม่ได้มันก็จะกลายเป็นวัดร้างค่ะเนี่ยบัวที่เคยสวยงามอันอะไรดีๆที่มันเป็นธรรมชาติความสวยงามมันไม่สนใจอนุรักษ์เลยค่ะ มันตั้งอยู่กลางแดนตรงนี้นะคะแล้วก็ มีร่องรอยเนี่ยไงดึงไฟฟ้านะคะ ดึงถนนนะคะเข้ามานะคะเพื่อลักลอบตัดไม้ทำลายป่ากันนะคะนี่นะ แล้วก็ยังสร้างอยู่นะคะเพราะว่า ยังหากินบนความศรัทธาอยู่นะก็ยังสร้างเห็นไหมถมปูนถมปูนเยอะๆเนี่ย แนวเนี้ยใช่หมดเลยนะคะ ไปต่อ มาทำอย่างนี้ค่ะมันจะตัดต้นไม้ค่ะ สเต็ปพวกมันนะอืม มาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัดหมดเลยเนี่ย ต้นไม้ข้างทางที่แบบเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูก ปลูกต้นไม้ไว้ค่ะแล้วท่านสื่อว่ามันมาตัดมันมาครอบครองแล้วมันมาตัดแล้วมันก็มาทำ ทำนากัน เป็นพื้นที่ของใครที่ไหนอะไม่ไม่แน่ใจนะเนี่ย พอกั้นลวดหนามไว้นะมัน น่าจะเป็นพื้นที่ราชการหรืออะไรอะไม่ใช่ ไม่ใช่ของทั่วไปอะ ตัดกันหมดมีต้นไม้อยู่มันก็ตัดตัดแล้วแม่งมาทำนาทำอะไรกันด้วยนะ เข้า ข้างหลังมันก็จะเป็นสวนมะพร้าวค่ะ แต่ว่าสภาพไม่ได้รับการดูแลไม่น่าจะทำเป็นอะพวกมันอะ เพราะมันตัดต้นไม้กันเป็นมีซากตัดต้นไม้อยู่ฝั่งซ้ายด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็ตัดซากตัดต้นมะพร้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะ เนี่ย ทำไม่เป็นเนี่ย หมายถึงต่างด้าวนะถ้าเป็นคนไทยที่เป็นชาวบ้านเขาทำเป็นนะคะ เนี่ยมีการตัดต้นไม้นะคะนี่ เนี่ยมีความเสื่อมโทรมทั้งสองข้างนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ค่ะของการถูกบุกรุกนะคะ กบฏนะคะบุกรุก ครอบครองพื้นที่ในบริเวณย่านนี้นะคะ โดยผู้มีอำนาจท้องถิ่นด้วยนะคะมันดิวมันดิวกันมาหมดอะนะคะ แล้วก็จึงสามารถมาทำพวกนี้ได้สำเร็จนะคะด้านซ้ายมีอ้อยด้วยนะคะ มีไร่อ้อยเนี่ยแล้วก็มีเป็นสถานที่อะไรแปลกๆนะ ที่ดูดีหรูหรามาเห่าทั่วไปนะ บ้านหนองไม้ชายขลุย สุพรรณนะคะ ของเศรษฐีค่ะ ปลูกต้นปาล์ม ปาล์มกับต้นอะไรอย่างนะอินทผลัมเลย เขาก็จะเก็บขายเขามีทุนทำได้ เป็นชาวบ้านก็เนี่ยทำได้แค่นี้แหละ วัวยังผอมเลย ถมทำอะไรไม่รู้เนี่ย คือถนนน่ะกับไฟดีมากแต่สภาพอย่างอื่นไม่มีอะไรดีนะคะนี่เป็นสัญญาณของการกระบวนการทุจริต คอร์รัปชัน อ่ะอันนี้ถ่ายไว้นะนี่คือ ที่ขายฟางข้าว ที่เขาไปโปะบนผักอะ ทางขวาก็จะเป็นไร่อ้อยค่ะ เออมันทำมันทำกันมั่วๆค่ะทุกคนนะคะ มันมันปลูกกันมั่วๆนะ อืมมันก็เออมันก็เอาเอาที่มันสบายใจนะ ไม่ใช่ของชาวบ้านหรอกค่ะ พบว่าสองข้างทางนะคะมีการทำไร่อ้อยนะคะในเส้นทางที่ไปชมโบราณสถานนะคะ แปลกดีนะคะ ให้ถ่ายวันนี้ค่ะ วัดหนองราช วัดนะหนองยาชัยสุพรรณบุรีนะคะ เป็นวัดของ นายทุนถมป่านะคะ โอเคแผนขวา สร้างไว้แล้วก็ยัง หากินได้อยู่ก็อยู่ต่อไป คอนเซ็ปต์ มานี้เลย แล้วก็มาโรงเรียนนะคะ มีเผาด้วย คือมันมีการโยกย้ายข้าราชการที่มาเป็นผอ.ใหม่ในโรงเรียนนะคะที่เป็นโรงเรียนของแบบเออส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนของพ่อหลวงแม่หลวงเราสร้างไว้เนี่ยนะคะ รัชกาลที่เก้าค่ะ นะคะท่านสร้างไว้เนี่ยนะคะเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้เต็มโรงเรียนแล้วก็เหมือนมันไม่รู้มันมีอะไรค่ะแล้วมันทำให้เนี่ยมันเกิดการเผาการตัดการทำลายแล้วก็โรงเรียนทรุดโทรมนะคะ ในโรงเรียนเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนบ้างแล้วเนี่ยแต่ว่าวัดนะคะสถานที่ราชการอุทยานแห่งชาติต่างๆถูกยึดครองนะคะแล้วโรงเรียนก็เป็นสถานที่ราชการแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนของพระราชทานของในหลวงแล้วแบบ ถูกตัดต้นไม้นะคะที่ท่านท่านส่งอนุรักษ์ไว้อะถ้าเป็นนโยบายเดิมไม่มีทางตัดแล้วก็ครูท่านนั้นก็นั่งดื่มเบียร์นะคะสองขวดแม่งในโรงเรียนเหรอ แล้วก็ ดูดบุหรี่นั่งดูดบุหรี่ด้วย เขาบอกว่าเป็นตั้งแต่นู่นแต่แอมคุยแล้ว เหมือนเขาไม่ใช่อ่ะ เหมือนเขาไม่ใช่คนท้องถิ่นอ่ะดังนั้นไม่รู้เลยนะว่ามันมีการเข้าไปแทรกซึมนะคะในกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันแทรกซึมเข้าไปตามโรงเรียนด้วยหรือเปล่าเพราะพวกนี้มันนำมันเปิดเมืองเอื้อให้กับต่างด้าวต่างชาตินะคะเข้ามาอยู่อาศัยทำกินกันเนี่ยนะให้กับนายทุนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะบนพื้นที่ของอุทยานแล้วก็พื้นที่ราชการนะคะอันเป็นสมบัติชาติทั้งนั้นเลยที่มันทำกันนะคะ ใหม่ท่านสื่อว่าเป็น ของพวกทุนเถาด้วยเนี่ยนะ ที่มาสร้างที่มาทำอะไรแถวนี้ได้ ใหม่ๆนะอืม ต่อไป พัฒนา บารมีมากๆเลยเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอลงพื้นที่ไม่เห็นอะไรจริงๆความผิดเพี้ยนต่างๆเนี่ยต้นไม้ที่ถูกตัดนะคะ ต้นไม้ไปชมนะคะเอ่อโบราณสถานซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระราชินีท่านส่งให้ปลูกเอาไว้นะคะแถวนี้จริงๆนะสุพรรณ นะคะชัยนาทอะไรเลี่ยนย่านเนี้ย ท่านส่งให้อนุรักษ์ปลูกเอาไว้นะคะ อนุรักษ์พันธุ์พืชอะไรต่างๆนะคะเยอะมากนะคะ ในย่านนี้มีต้นไม้ใหญ่แต่ว่าพวกนี้มาก็ถูกตัดนะบึงฉวากยังถูกยึดครองแล้วก็ สถานที่อนุรักษ์ ป่าไม้และพืชพันธุ์อะไรโดนผู้มันทำลายทั้งหมดค่ะ แล้วไม่มีใครแจ้งจับทำอะไรมันได้ด้วยค่ะเพราะว่า มัน มันถูกผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศนี้นะคะปกครอง อยู่ตอนเนี้ยนะเอ่อเอื้อประโยชน์ ช่องฉากอะไรปกป้อง ทุกอย่างให้กับพวกมันหมดแบบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ ให้เขากระทำการนะคะใดๆก็ตามที่ทำร้ายประเทศชาติเราได้สำเร็จนะคะ ด้วยฝีมือต่างชาติแล้วก็ด้วยฝีมือของกบฏเปิดเมืองให้พวกมันเข้ามาเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะคะ ล้างทางเข้าไปเนี่ยแต่ว่ามันเป็นที่นาใหญ่กว้างใหญ่เลยนะ แล้วก็ตัดต้นไม้ข้างทางนะคะ เรียมเลย แล้วก็ทำถนนนะถมเนี่ยถมทำถนนสร้างขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อก่อนมันจะมีแค่นั้นใช่ไหมอ่าเสาไฟเก่าๆนะคะ เสาไฟเก่าๆที่ดึงไว้ตัดป่าไม้เนี่ยแหละ อืมสเต็ป นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นแรกที่เห็นนะเห็นหลายต้นแล้วค่ะ สายไฟฟ้าลักษณะเนี้ยแล้วก็กล้องวงจรปิดที่ ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้งานไหมอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ไหมพูดผิดนะ นี่นะ โอ้ต้นไม้ที่เคยร่มรื่นสองข้างทางถูกตัดโกรนหมดละค่ะ เนี่ยนะคะสายมือเห็นปะร่องรอยการตัด บอกว่ามันเคยมีต้นไม้อยู่ ร่มรื่นเลยแหละ เออดี คนดีท่านก็ ปลูกท่านก็ปลูกท่านก็สร้างท่านก็อนุรักษ์ พวกมึงคือสร้างเหมือนว่าสร้างสิ่งแวดล้อมนะคะที่ดีนะเออพวกมึงมามีอำนาจกันก็มึงก็มาตัดกันทำลายกันเออดี นี่แหละ มันไม่ มันมาเพื่อพัฒนาบารมีนะ พระมหากษัตริย์พระราชินีราชวงศ์ของเราไม่พอมาพัฒนาบารมีพวกเราด้วยเนี่ยคนดีๆที่รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์รักสิ่งแวดล้อมรักป่าไม้ขุนเขารักสัตว์ เนี่ยนะแล้วมันแบบมันตัดต้นไม้ใหญ่ค่ะแล้วมันก็มาเนี่ย ทำนาข้าวนะคะ สินค้าส่งออกสำคัญของพวกมัน